มาที่จีน
เฮ้
คนมาที่จีน
คนมาแต่จีน
อืมบ่แม่น
คนจีนบ่
บ่แม่นคนลาว
นี่เอา
อืมอยู่ลาวอยู่เมืองลาวสามปีแล้ว
โอ
อื้ม
เจ้าคนจีนบ่
อืม
แท้บ่
ว่าหมุน
เป็นตาข่อยแท้นี่
เอ้าเป็นแดดดิดิ
โอ้
บ่แม่นเป็นตาเป็นตาเจ้าเป็นตาเฮาได้
<laughs>
โอ้ย บ่แม่น
ฮึบ ฮึบ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพบเจอกันนี่แหละ ตอนแดดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดี มื้อนี้เนาะ ก็คือว่าบุญเว้าเนี่ยพบเจอแบบอ่าตามถนนหนทาง บ่าวบุญก็สิแจกถุงยังชีพนี่แหละพี่น้องเนาะ พอดีว่าอ่า บ่าวบุญมีของบ่หลายพี่น้องเอ้ยเห็นผู้ที่ว่าเพิ่นขยันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามไร่ตามสวนเนาะ กะสิแวะถามทักทายเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ อ่าถ้าว่านั่นกะสิเอาถุงยังชีพ พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมานี่ก็มาพบเจอทั้ง เพิ่นกำลัง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางมันพี่น้องเนาะก็หรือว่าเริ่มกลมันถอนมันนะพี่น้องเอ้ยมาถามทักทายเบิ่งก่อนเป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยผู้ หมุนป่าหมุนดงลงได้ไดบ่บุญก็ได้ ครับ อืม
ขายบ่ ขายบ่รถนี่
มามาหาซื้อรถบ่
เอา <laughs>
<laughs>
โอ้ย
โดย
พอดีอันน่ะว่ากำลังสิขึ้นไปเมืองนองพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เห็นทางงานพี่น้องเพิ่น
อ
คือเก่าคือเดิมเนาะ
ืม โดย
อ่าอยู่ในช่วง อ่าปลูกมันแน่
ปลูกมันถอนมัน
แล้วก็ถอนน้ำเนาะทั้งปลูกทั้งถอนพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ถอนลายบ่ดีได้
อืมบ่ได้ฟังบ่
บ่ได้ฝังเนาะ
โดย
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
ว่ามีนักร้องมานำได้บัดนี้
พอดีแล้วฉัน
โอ้ไปไปถามเบิ่งเพิ่น
ลำโพงเจ้าไป ไปคำว่านั้นกูเอาลำโพงมาแล้วลองนะไป
อ่า กินข้าวกินน้ำเนาะ ถามเพิ่นเบิ่งบ่คันว่าร้องได้บ่ยากได้บ่บุญ
เอามาทดสอบเบิ่งนะ อ่ะเขาว่าได้เลย
ร้องเพลงได้บ่อ้าย เอาเอาจักบาทบ่
ลองได้อยู่ว่าเพลงน่ะ <laughs>
เอามาเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ
อันนี้ตัดเอาไปปลูกต่อเลยนี่เนาะ
โอ้ใหญ่แท้นี่ โอ้
เอามือบ้านก็สิยังนี่
โอ้
เนาะ
มาเบิ่งก่อน้
โอ ขออนุญาตเด้อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เนาะ อ๋อตัว
อันนี้รับจ้างบ่นี่นะ
รับจ้างบ่ รับจ้างบ่ โอ้ยจุ๊
รู้ไดบ่ได้บ่บุญเขา
อืมอันนี้ให้ไผชวนไผนี่น่ะ
สวนเฮาเอง
บ่
สวนเราเอง
โอ้แม่นอันอันนี้ครอบครัวเดียวกันเลยบ่
แม่นแม่
อ๋อโต้
โอ โธ่
อันว่าอันปลูกนี่ได้แม่นของเจ้าบ่นี่นะ อ๋อคือหลายแท้ บ่
ทั้งปลูกทั้งพัง
เนาะ
ทั้งถอนเนาะ
อืม อันนี้อันนี้เพิ่นตัดเบิดผู้ใดเพิ่นจังสิอันน่ะ
อืม โอ้ตาย
อันนี้ จังสิถอนเนาะ
อืม
ถอนมึงด้วยถอนถอนได้บ่
ถอนได้หรือบ่บ่าว
เบิ่งเฮาสิถอนเบิ่งเพิ่นถอนได้ได
แช่อันโอ้ตาย
ถอนไอ้นี่ได้บ่นี่
บ่เอาเหล็กงัด
ฮะ
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปไปสิไปแฮง ป่านนั้นเนาะ
อ๋อโต
เอาเหล็กแล้วว่างัดเอาบ่
อืมเอาเหล็กงัด
บ่
อืม
ดึงบ่ได้หรอกเนาะ
ใช้แฮงขาเอานี่โอ้
เออ
สองเงานี่ก็ล่มแล้วแหละเจ้า
เพิ่นหัวคอนข่อย เพิ่นเฮ็ดผีบ้าหยังนี่เพิ่นว่า เออ บ่ผู้ชายยังจักนี่บ่ แม่นบ่ บ่อีหล่ะ
<laughs> นี่ถามบ่าวแล้วนี่เรา
ว่า ผู้สาวบ่
เอาพัวแล้ว
เอาผัวเลย
อ่า
เจ้านี่บ่ผัวเรา
บ่แม่นน้องเขา
โอ้น้องอืม
อะไร <laughs> โอ้เนาะผู้ทางนั้นก็
เออ โอ้เนาะทางนั้น
ถอดเสื้อใส่เลย
พอแบบว่าฟาดเอาฟาดเอาโลดบ่ได้ชนหยังอันนั้นน่ะ มีหยังมาพร้อมพันเหรอ
เอ๊ะ ยัง
สิทางฮอดไสอันนี้น่ะ
ฮะ
จนแล้วพุ่นบ่
เออ
อ๋อ แล้วบัดนี้น่ะแม่น อันเวลากลนี่เด้ซะ เฮาเฮาเฮาแบบว่าหาเพิ่นจ้างเพิ่นบ่หรือว่ากลเอง
คนเอง
กลเอง
โกนเอง
มาเบิดคุคนคือเก่า ปีปีหนึงนี่ขายได้จักอันละล้านนี่อ้ายถามแหน่
โอ้ยบ่หลายแล้ว
ฮะ
บ่หลายดอก
บ่หลายบ่
แม่
อืม
อืม
ฮอดบ่ปีละร้อยล้าน
บ่ฮอด
อ๋อ <laughs> มันร้อยล้านเนาะเจ้าก็
อือ สิบล้านบ่อยู่เนาะ
อืม
อ่าสิบ สาว สามสิบ อ่าประมาณนี้เนาะแต่ละปี อ่า พักเที่ยงกินข้าวกินน้ำน่ะบ่อ้าย
ยัง
ยังอยู่ บ่ได้เอาข้าวน้ำมาบ่
เออเมื่อกินอยู่เฮือน
มากินอยู่เฮือน
อยู่เฮือน
อ้าว
เพิ่นห้องบ้านหยังเนาะนี่
จักจังว่าบ้านหยังเอ้ย บ้านสะลอยใหม่
อะไรไหม
สะลอยใหม่
อืมอืม
สลอยใหม่
อืม โดยอันนี้บ่อันนี้บ่เมียเจ้าน่ะ
เออ
อ่ามีลูกจักคนนี่น่ะ
หนึ่งคน
ผู้เดียว อื
โอ้เห็ดไวเด้เนาะ
แต่ว่า
พันแตะโคบไปนี่ พูดได้เนาะ
เฮ็ดกันจักคนหนึ่งสองสามสี่ห้า หกบ่ แม่นบ่ ห้าคนเนาะ
อืม
ปาโต คักขนาดนี้ทางน่ะ ห้องอยู่ว่าเพลงนะห้องอยู่ว่าจะเอามาให้น้อง
คืออยู่เลยบ่บุญเลย
เนาะ ลองจังบาทยังไป
เนาะ
ได้บ่ได้บ่ ห้องได้บ่ เอามีไม้อยู่เด้เอาบ่ ได้บ่
โอ้ยเอาเขาไปเอาก่อนบ่บุญนะ
ไปไปไปเอาเบิ่งดู เออเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อันนี้เห็นนักร้องแล้วมื้อนี้
เอามาลองเบิ่ง
มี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 
อ่า เดี๋ยวจะเอาไม้มาให้เจ้าลองเด้อ ได้แท้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs> เอามาไหนไหนลำโพงมาไหนบาทนี่ เออ โอ้
ปิดรถของเจ้านะ
ปิดปิดดูของเจ้าบาทนี่ ลองมองดูของเจ้ามองดูอ่ะ
ปิดรถลำโพงเจ้านะ
เออ โอ้ ไป
โล
อันเด
ยังหงายท้องรถนี่ โลหนึ่งสอง มาเด้อมาขุดมันต้น มาทดสอบเบิ่งพลังงาน อ่าบ่เป็นแสงอาทิตย์ได้พี่น้องเอ้ย พูด เว้นว่าตัดมันซื่อเลยม่วนนี่ก็ต้องมานำเลย
เนาะ
อื
จุเตะต่อมันนี่อันว่าอันนี้เสียบพอแห้งนะเจ้า
ม โดย
ว้า
ใช้เพิ่นว่าเพิ่นนั่นบ่
จึงว่าได้ให้เพิ่นมาพี่เนาะ
โดย
ไปใช้
อื
โอ้
ม
อ้าโตบาดนี้เอา
เอาเอา
ใช้ใช้ใช้ ว้าโต
เฮ้ยบ่าวลงมาพี่เด้อ มามามาทดสอบเบิ่งมีรางวัลให้เด้อ
ปาโตบาดนี้
ไปหาเด้อ
มาไป
เอา หน่อยบุกไปหาเราก่อนโอ้โต
เรากินนี่แล้วเราที่ห้องเนาะ
อืม
ลองดู
โอ้สบายดีเด้อบ่าวเด้อ
ไอ้เบาเสียงวาง
ฮะ
โดย
<laughs>
อ้าโธ่ถอดเสื้อเลยนี่เนาะ
เมื่อยเลย
เมื่อย
เมื่อย
เออ
อื
เฮ้ย
ม
เจ้าว่าเจ้าสิห้องได้บ่กินนี่นะ
ได้อยู่แต่ว่าช่วงนี้เขาเฮ็ดเวียกเมื่อย
เมื่อย
<laughs> ว่าเพลงยังคิดว่าสิห้องได้นะ
ก็เมาแล้วกินเหล้า เพื่อนยังก็ได้ห้องสะห้องชายนี่แหละ
โอ้โหเมาเมาอะไรกินเหล้านี่ห้องห้องได้
อ๋อ บอกเอาไงเวลาม่วนนั่น จับไม้มันก็ร้องได้เนาะ
เออ
อ่าคล้ายๆว่า อ่ามันมันเมาแล้วบ่อาย
เออตอนนี้ละอาย
อืม
อืม
ได้ได้ได้จักเล็กจักหน่อยบ่บ่า
ฮะ
ร้องอะไรจักเล็กจักหน่อยบ่พี่
เฮาก็บ่ว่าจะมื้อทำ
เอาลองในเพลงหนึ่งเขามีรางวัลให้อย่างงามเลย
บ่ยังบ่ลองซะเอ้ย
เอาบ่บ่ ฮะ
เมื่อยเด้
เมื่อยโอ้ที่อันเสือนะตั้งถอดออกแบบนี้บ่
อืม เชื่อให้เมียแล้วเด้
เชื่อให้เมียแล้ว
มี
<laughs>
เออ
โอ้ยเนาะ
ใช้เบิ่งการลำโพงแกน่ะขออนุญาตเบิ่งหน่อย
โอ้ ของเพื่อน
ยังหยิบคักแท้นี่
ยานมันตกเด้
อย่ามันตก
โอ้มัดบ่มัดใช่คักได้แล้วบุญเลย
เนาะ
นะ
อืม
โอ้
สบายเอง
เนาะสบาย
แบบนี้มันก็บ่เฮียแบบนี้เนาะ
แม่นเออ
มันยำมันตกมัน
มันบ่มี
อืม
หยังในพี่น้องเนาะป้องกัน
สิเลย
โดย
สิบสิบแตก
อ่าอ่าอ่าอันนี้นี่ช่วยกันบ่หรือว่า หารับจ้างครอบครัวกันเดียวบ่เลยบ่หรือว่าจั่งใด
เออกับครัวเดียวเลย
ครอบครัวใหญ่เนาะคัน
อ๋อครอบครัว
อืม
สิเว้ากัน
ใหญ่อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
น้องลอยนั่นยังบ่มีเมียเลย
อ๋อน้องชายแม่นบ่
นี่น้องลอยน้องลอยเออ
น้องชาย
ยังบ่ทันมีเมีย
อืม
อ๋อ อ่าอ่าน้องน้องน้องชายล่ะบ่
นั่นเลยน้องชายเฮานี่
อืมน้องลอยนี่คือน้องชาย
โดย
นี่น้องลอย
ล่ะบ่จัก อ่าคือสิแม่น <laughs> มันลอยกว่าหมู่เด้เออบ่ได้จักบ่ได้จักนี้เนาะ
อืม ฮะ
ร้องได้จักจักหน่อยบ่
บ่ได้
บ่ได้เลยเพลงหยังเจ้าอันว่าสิร้องกี่นี่นะจักครึ่งจักตอนนะ
อืม
ลาพี่ยังจนชายคนไทย
<laughs>
ก็เห็นจะร้องเพลงนี่ได้กี่นะ
อ่ะ
เนาะเพลงเพลงตัว
ได้บ่
ได้บ่
ห้องห้องนี่ตัว
เพลงเพลงหยัง
ตัวห้องนี่เด้
เพลงหยัง
เป็นกินนี่บ่
เออ
อ่า
อ๋อ
ถามในเด้อหัวใจ
ฮะ
อย่าทนได้กับอ้ายบ
โอ้ยห้องบ่ได้เลยห้อ่งเมื่อยเด้
<laughs>
มันแดดเลย
บ่
โอ้
คันคันคันมีเก๊กแม่นเรียบร้อยนี่นะ
โอ้คำคำไม่เป๊กกันได้บ่
เออเพลงซะ
โอ
ได้เลย้
เอ
ตอนนี้ตอนนี้มันยังไม่ได้เมาบ่
อ
อ๋อ
เออเฮ็ดเวียกอยู่
อืม
เมื่อนี่เมา
บ่ตัวเมื่อไรเฮากิน
<laughs> เออ
เออ
เรียน
โอ้เนาะคือเป็นตาข่อยแท้นี่
เออ
เอ้าเป็นแดดดิดิ
โอ้
บ่แม่นเป็นตาเป็นตาเจ้าเป็นตาเฮาได้
<laughs> โอ้คือกันเนาะ
เนาะโอ้บุญ
เอาคนมาที่จีน
ฮะ
ฮะ
คนมาที่จีน
คนมาจากจีน
อืม
คน
นี่ฮะ
บ่แม่น
จีนบ่
บ่แม่นคนลาว
นี่เอา
อืมอยู่ลาวอยู่เมืองลาวสามปีแล้ว
โอ
อื้ม
เจ้าคนจีนบ่
อืม
แท้บ่
เว้าม่วน
โอ้
<laughs> โอ้โอ้โอ้
เป็นมุ้ยกันดิบ่
บ่ธรรมดาเลยนี่นะโอ้
ว่าบ่สำเนียงกะ
ลาวแล้วเดี๋ยวนี้บ่มีเฮ็ดเวียกเลย
สำเนียงก็คือจีนบ่ภาษาจีนเนาะเจ้าก็เนาะโอ้
เออ
เอ
เก่งเด้
อ
บ่
เออไอเอ้ยโอ้ไม่จีนเนี่ยนี่เนาะ เวียดนาม
<laughs> เลย เอาเอาเอาเนาะเว้าม่วนนัวหัวม่วนเนาะ
เออ
โดยโดย
บ่เว้าก็บ่ได้หัว
แม่น
อ่า
อันกินข้าวกินน้ำหรือบ่
ๆยัง
พากันกินข้าวจังโมงนี่ฮะ
สิบสองโมงพัก
สิบสองโมงพักตอนนี้
ตอนนี้จักโมงแล้วตอนนี้ ใกล้เด้เนาะ
จักโมงแล้วบ่าว
พักออกสิบสองโมงนี่ก็พักเลยตอนแรกบ่ได้เฮ็ดอีก
อืมใช้จักโมงแล้วตัวนี้
บ่มีโมงเด้
ใช้บ่มีโมงบ่
อืม
เออเอาเบิ่งโทรศัพท์น้องเฮา
อ
โดยื
ม
อ๋อเว้าง่ายมื้อนี้เนี่ยทางฮอดเที่ยงแล้วแม่น
โอ้เนาะเรา
เมื่อกินข้าวเมื่อเลยบ่
เราถอดเสื้อเราคันเนาะ
อืม
โอ้ยเมื่อยเลย
มันอยู่นี่
เมื่อยถอดเสื้อตากอันน่ะแดดทางเลยพี่
เฮา
อืมใส่แบบ
น้องเอ้ยเนาะ
เอาร่างกาย
อือ ขาวบ่
ขาวพันเอาดูนะคันที่ว่าก็ไปด้วยกับแรดเด้เนาะ
อืม
เออคักอีหลีเราเฮ็ดนี่
อืม
อุ้ย
เนาะนี่เราผู้ชนได้นี่เรา
อืม
ต่ำต่ำโลดว่าบ่ได้ชอว่า
ตัดตัดตัดนี่จังหน่อยเดี๋ยวตัวฮอนตะ และบัดแล้วตัดนี่ฮอนดิกได้นี่
ถอนอีก
เออกกมันนี่
แค่นี้
เวลาถอนนี่เบรกเอาบ่
บ่แบกเอา
เบรกเอาเนาะ
แบกขึ้นรถเนาะ
อืม
บ่แนวเบรกนี่เบรก
บ่แบกเอาไว้อยู่ แค่แค่มันเด้
บ่
แม่นกับเวลาอันถอนนี่เด้เฮาเบรกงัดเด้นี่น่ะ
อืม อืม
โอ
อ๋อเว้าง่าย้บ่ขอโทษพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
คำว่ามันแข็งนี่ ตดแตกตดแตน
แม่นมัน
เนาะ
ดึงว่อแล้วนี่เนาะ
อืม
ว้าโต
โอ้บ่
บ่มันมันก็ขึ้นอยู่กับขี้ดินแล้วเนาะบ่าวเนาะ
บ่คันตามมันตามมันเฮาเฮาเฮาพอดบ่พอด
อื
เฮาลองว่า
ม
มันบ่ได้แข็งปานใด
โดย
อ๋ออันนี้นี่บ่แข็งปานใดบ่
โอ
บ่
้
บ่
แข็งโอ้ยอันนี้
แข็งบ่
อืม
อ๋อคำว่า คำว่าอันว่าเฮาพอดินอ่อนแบบอ่าดินชุ่มแน่นี่สิงัดง่ายเนาะ
นี่นี่นี่ ตอนนั้นก็
แบบนี้ นี่เนาะ
อืม เฮาพอดได้ได้บ่เนาะเฮาพอดนี่
อืม อ๋ออันนี้อันนี้บ่ได้ฟอดบ่
บ่ได้
อ๋อคำว่าดินฟอดนี่มันสิ
เบื้องนั้นก็เฮาบ่ได้พอดได้บัดนี้ครับ
อันนี้ปลูกดินธรรมชาตินี่เนาะมันสิเป็นแบบนี้
เออ แม่น
ถ้าดินพอดมันสิแบบ
เป็นคู
โกนโกนคูง่ายได้บ่บุญเนาะ
เป็นคูแล้วมันเฮาเฮางัดง่ายเนาะ
แม่นแม่น
เออมันจะเป็นคูง่ายแล้วก็
อืม อืม
มันจะเป็นแบบว่า ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันลองส่อง
เฮ้ย ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
ได้ได้บ่ได้บ่
บ่
เอ้ายังบ่ได้อีกอยู่ดิว่าสิให้ชอบเมื่อย
ได้เมื่อยนี่แหละท่านเออ
<laughs> บ่ได้นะมือ
โอ้ย
<laughs>
โอ้แดะดีเนาะ ข่อยอ้อยหลายเทื่อเลยเด้นี่
เนาะ เลย
อืม
เอาเอาเอาซั่นเนาะ เดี๋ยว อันน่ะพาจุไม่อ้ายเพิ่น ไปเอาอันถุงยังชีพก่อนซั่น
ไปซะเนาะพอดีทั้ง อ่าเฮามีแนวฝากของต้อนอยู่ในรถมีแต่ว่าของกิน
อืม ของกินนะพอได้กินเที่ยง
เออ
อ่าแนวอยู่แนวกิน
เอาอยู่บ่
เอากินแล้ว
เนาะ
เออกินแล้วเอาบ่เอาซะ
อืม
พอ
คำกินแล้ว
อืม
อ่าพอได้ อ่าเฮ็ดเวียกนี่แหละเนาะพอบ่เมื่อยพี่
เลย
เอออันนี้เฮ็ดเวียกคือผู้ผู้ช่วยนั่นน่ะบ่
น้องเอ้ย เออ
ฮะ
โดยโดย
อายนี่
โดยแม่นแล้วเจ้า
โดย อ
เออื
ม
อ่าบ้านน้องเดียนี่ก็แม่นเจ้าฮู้อยู่บ่
บ้านไหน
บ้านคนชื่อเดียน่ะ
ชื่อเดีย
เดียเดีย
อืม
บ่ฮู้เนาะ
เออบ้านบ้านสิทึมนั่น
อืม
แล้วก็แม่นแล้ว
อ่า อ่า
เออผู้
อ้ายเอ้ย
อ่า
อืม
เจ้าจ้อยน้อยนั่นดิ
โดยโดยจักปีแล้วเจ้าจักปีแล้วนี่
เอออืม
เฮานี่
โดย
สิบเก้า
สิบเก้า
อืม
เก้าปีเนาะอืมเอาเอาเมียจักปีแล้วบ่าว
อ๋อ สิบเก้าปี
สปีกายนี่เอา
เอาปีกายนี่
ได้ลูกยังได้ลูกยัง
ยัง
ยังบ่ทันได้ลูกเนาะ
ยังอยู่ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อื
โดย
ม
อืม
อ่าเนาะเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็
ย้อนทุกข์ย้อนจนแหละเฮ็ดเวียกมาปลูกไปซื่อๆนี่เห็น
อืม เออๆ
อ๋อ
นั่นนะ
โดยเพราะว่า
เอาซะ
ไอ้เบื้องนั้นนั่นได้งานออกแล้วนี่ได้พอดนั่นขายเลยเลยขายก็พอดคืนอีก
ขายแล้ว
ขาย
ได้จักล้านตัวนะ
นี่เบื้องนั้นนั่นนี่เออบ้านเฮา
อันนั้นได้จักล้านนะตัวนะ ขายนะอันที่ว่ากลน่ะ
ได้สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้าน
อืม
อ๋อ สิบเอ็ดล้านก็ ถามว่าคุ้มบ่มันก็ บ่คุ้มเนาะมัน
มันมันมันเฮ็ดหลายอย่าง
มันเฮ็ดหลายอย่างเนาะ
แต่ว่าก็อ้ามันก็ยังดีกว่าเฮาบ่มีอาชีพ
แม่นดีดีดีกว่าบ่มีอาชีพ
เฮามีอาชีพตัวนี้เพิ่มขึ้นมาในเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮานี่มันก็ยังดี
แม่น ถือว่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เนาะ
อืม
ดีกว่าเฮาอ่าไปแบมือขอว่าไงเนาะ
ถือว่ายังสร้างอาชีพ
สร้างอาชีพ
หลายๆครอบครัวที่เราเห็นกันในตอนนี้
อืม
อ่าอันนี้อาชีพมันนี่ถือว่ามาแฮงเนาะ
แม่น
อาชีพมันนี่พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องถ้าบ่มีธุรกิจมันเข้ามานี่ ถือว่าแถวนี้นี่บ่มีหยังเฮ็ดได้ได
แม่น
อืม
เพราะว่า เพิ่นบ่มีไร่มีนาเด้
ถ้าเฮ็ดนี่ก็ถ้าปลูกข้าวนี่มันก็สิบ่งามปานใดเนาะมันเป็นข้าวไร่เนาะ
บ่งาม
เขาให้นี่โอ้งามสุดยอด
เออ งามบ่
โอ้แถวเฮานี่
โอ้
สุดยอดงาม
แถวนี้น่ะงาม
สิเลยบ่
โอเคเลยดับหนึ่งเลย
นับหนึ่งเลย
อืม
โดยโดย
นี่ ทาง ตัวบ้านตัวหลวงขึ้นขึ้นภู
บ่งาม
งาม
แต่แถวแถวนี้น่ะงามเนาะ
อันน่ะ มีมีแต่ว่าเนาะ บ่บุญมีหยังมาให้ทางพี่น้องเพิ่น
มีแต่อัน ปลากระป๋องพวกปลาหมักพริกเกลือนะ
ปลากระป๋องในอยู่ในกินเนาะ
เครื่องครัว
ปลากระป๋องง่ายเด้เนาะกินปาโธ่
เออมื้อ
ไปซะเนาะผู้ใดเอิ้นพี่เอิ้นน้องลงไป
ไปไปมีมีจักคนน่ะอยู่จักครอบครัวอยู่นี่น่ะ
ไปน้ำกันพุ่นละเจ้า
ไปสังเกตเออกี่ป่ะ
ไปเดี๋ยวจังค่อยอันน่ะเฮ็ดเวียกเนาะไปเอาของฝากของต้อนก่อน พอได้มีแฮง
นี่มีหยังในกระยังนี่
สู่ต่อ
มีหยังนี่นะ มีแต่อันน่ะอันน้ำ น้ำนี่น้ำหยังน้ำห้วยบ่
เออน้ำห้วยน้ำเจาะนี่แหละ
ฮะ
น้ำห้วย
ห้วยนี่
อ๋อ มันก็เป็นอันน่ะขุ่นๆหน่อยๆนึงเนาะ
เลยไปซะเนาะ
เอาที่เต็งเขา
มองไหนมันห่มนานๆนี่ก็เอาสาดแล้วมาปูนอนเนาะ อ๋อตัว อันนี้ อันนี้มัน มันนักแน่ตอนนั้นว่าอัน
มีมีหวายน้ำอันนี้เนาะ
งัด อ๋อตัว อ่า
เอามีแต่อัน ลงไปเอาเครื่องของเนาะเฮามีแนวมาแจก
อ่า
อ่าในอยู่ในกินแต่จังจังพากันมาเฮ็ดต่อ
ลงไป อ่า
แล้วจะได้เดินทางขึ้นไปเมืองนองต่อเนาะไปไปน้ำกันเบิดทุกคนนั่นแหละ
ไอ้มีมีจักคนน่ะ มีจักคน
ผู้เดียว
เอามาน้ำกันแหละ
ไปไผบ่ไปบ่ได้เอาง่ายๆซะเนาะ
อ่า
ไปผู้ละ
ข้าวเดียวข้าวเดียวบ่เฮิงหรอก อ้าวเดี๋ยวจะมา สู่สู่เวียกต่อ
ไปลงไปเอาผู้แล้ว
อยู่รถพุ่นไป
เอาเจ้าบ่ลงไปเจ้าก็บ่ได้ได้
<laughs> ไปไปพี่น้องเอ้ย ลงไปก่อนบัดนี้
โอ้
อึ๊บ
โอ้โบนัส
ข้าเจ้าจากร้องเพลงเด้แล้วบ่ร้อง
ว่าสิให้พิเศษอยู่
เนาะ
ให้นั่งเสาเมื่อยอ้อมกอยอ่าอ้อยนี่ไหลก็บ่ร้อง
อ่า
ก็ร้องอ่องร่องอ่องร่องให้อยู่
ใส่พี่น้องเอ้ย โอ้รถเพิ่นก็
โอ้เนาะ ดึกเท่เฮ้ยนี่
ปลูกไปว่าบ่ให้มีหม่องนั่นดีเนาะ
อื ม
ปลูกได้เบิดอันนี้นะ
นี่ดึงแข้งเห็น
แข็งเนาะ
เออแข้งพวก
อ๋อ
โดยใช้เพิ่นบ่มาบ่น่ะ
เฮ็ดน่ะ
เพิ่นเพิ่น
เฮ้ย
บ่กล้าไป
มาเอาไหม
เอา บ่กล้าไป
เออ
ช่างว่าแท้
เอาคือว่าใช่
อย่าลักลักอาย
ฮะ
ลักอาย
ลักอาย
อืม
สร้างว่าแท้
อืม
เฮ็ดจังไดบัดนี้บ่เชียง
อ่ะบ่เป็นหยังความอายบังเกิดก็บ่ว่ากัน
ว่าเฮาคนมัก คนปากได้ขึ้นมักตลก
ฮะ เจ้าน่ะคนคนคนมักตลก
เออตลกก็คน
อ๋อ
ไปใส่นี่นี่ ไม่มีคู่กันเลย
อืม เอาเอาเอา
เอาบัดนี้ใช้อันบ่มาเพิ่นบ่มาได้บ่น่ะ
เพิ่นบ่มาจักคนเลยบ่
ไป
อยู่หั่นน่ะ
บ่
ฮะ
บ่
ให้ให้แต่เจ้ามาผู้เดียวนี่
เออ
ตายแล้วเนาะ
เอา
<laughs>
นี่ไดบาทนี่
สร้างเป็นแท้บาดนี้
ข่อยสิให้จังไดบาทนี่บ่เชียง
มีแต่ว่าบ่เป็นหยังอันให้เพราะว่าเพิ่นเป็นครอบครัวเดียวกัน
มีมีครอบครัวครอบครัวครอบครัวเดียวกันกินน้ำกันไปเลยบ่
เออ
อ๋อ
เอางี้เอา เอาง่ายๆให้ทางบ่าวเพิ่นนี่เป็นตัวแทนก็ได้เนาะมารับเอา
อืม
อ่าจังค่อยว่ากันบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกอ่าบางเทื่อเพิ่นก็อายหรือว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ด
อ่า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 
แม่นน่ะ
เวียกต่อเนาะ
แม่นน่ะ
อ่าอ่าอ่าบ่เป็นหยัง
เจ้านี่อายอยู่บ่
บ่
อืม
ผู้นั้นอาย
คัน
นั่นน่ะ
คันคันอายนี่
เอาผู้กลาง
คันความอายนี่มันชื่อกันความสุขได้บ่
ยังอะ
อันนี้อยู่ในกินนี่คันอายนี่
บ่
คันว่าอายนี่อดได้เนาะ
อืม
อ่าบอกพี่น้องเอ้ย
อ่า
เรายังเข้าใจอยู่เลยเออบาทนี่มารับอยู่นี่บาทนี่ข่อยบ่แก้ให้ได้อ้ายเอ้ย
โดย อืม
<coughs>
<laughs>
เนาะ
เอาโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยว
อืม
โดยมาบ่เป็นหยัง
บ่เสียงจับกล้องให้
เดี๋ยว
มีแต่อัน เพิ่นอยู่ครอบครัวเดียวกัน
อืม
อ่าจัดแจงให้เพิ่นนั่นแหละแล้วเพิ่นก็ไปนั่งกินน้ำกันอยู่พุ่นแหละ
มา
โดย
เนาะ
อืม
เป็นหยังเดี๋ยวจัดให้เพิ่นสองชุดก็ได้
สองชุดบ่
นะเพราะว่ามันครอบครัวเดียวกันเนาะ
อืม
อืม
มามามา
โอ้เนาะแว่นเจ้านี่
อืม
ข่อยนึกว่าแว่นข่อยได้นี่นะ
คือกันบ่
เอาน่ะเบิ่ง
ใส่บ่รู้อ่ะ
เอาบ่แม่นได้บ่เห็นได้บ่บุญ
ห่านแม่นจัก
เจ้าเอาแว่นข่อยได้น่ะ
อืม
โอ้ยขโมยแว่นข่อยได้นี่
อืม
เอาว่าหวดเขา
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
อืม
เออ หวดเข่าพี่น้องเลยเนาะ
อืม
แต่บ่ให้แล้วมันสิไว้หนึ่งกินอยู่
แล้ว
อ่า เบิ่งเบิ่งจัดให้เพิ่นก่อน
โดยอ่ะลบๆในจักหน่อยเด้อพี่น้องลบมา
โอ้ ย นี่ได้มีกระเทียมหมักพริกคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่าแจกจ่าย
เนาะ
นี่
อ้าวเนาะ
ไอ้
อืม
นี่หมักพริก
ปลาแดกก็กินไล่บ่
ยัง
ปลาแดก
ได้
ได้บ่
อืม
นี่นี่นี่ ให้เราเบิ่งอยู่นี่นี่ปลาแดกนี่
เนาะ
ได้อยู่เนาะ
โอ้ผักได้นี่เนาะ
ได้
เบิดทุนี่ได้นี่
อืม
เนาะ
อ่าโธ่
ของแซ่บแล้วนั่นน่ะ
เออของแซ่บของแซ่บ
ปลาแดกไง
เอาหมูบุญ
ฮะเดี๋ยว
พักจังหน่อยคิดชมเลย
บ่
เออ
ส้มเนาะมะขามเนาะ
อ้าว
อืม
คักแล้ว
พอได้ อ่าเพิ่นฮ้องว่าเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยเฮามีส้มกินมันก็มีแฮงเด้ร่างกาย
อ่า ใส่ใส่พี่น้องเลย
พักอืม
แต่ขี้พุ่น ลมพัดลมเพ
แม่น
เงา ไม่ต่างคน
น้ำมันพี่น้องเลย ใส่ครบรถ นี่
อืมเอาทั้งทอดทั้ง
นี่
อ่าอันนี้เลยเนาะ
แมนเกลือพร้อม
อืม
ท้ายรถอะไร
ให้เบิดรถนี่
โดย ผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ลงมาได้เพิ่นซองเบิ่งอยู่เทิงพู้น
นี่ บ่ลงมา ฮะ
กลัว
พวกเดียวเลยเนาะ
นะ
อืม
ว้าวที่อยู่ป่าเดียวเบิ่งไกล
โคตรโพ อืมนะ
เนาะ
เอาแค่นี้
เอา
ใช้บาทนี่ ครบพี่น้องเลย
อืม
น้ำปูน้ำปลา เอาข้าวพร้อมป่ะ
พออะไรแล้ว
เออได้แล้วเหรอ
เอาเนื้อเอาเนื้อกินเนาะ
อืม
ข้าวข้าวนี่เพิ่นมีอยู่แมันบ่
มีป่ะ
ยัง
ข้าวกินนะ
มีแล้ว
มีแล้ว
อ๋อมีแล้ว
บ่ได้ซื้อป่ะ
อ๋อ
เออ
บ่ข้าวแบบว่าในอ่าในเฮือนใน
ข้าวสาร
มีไปซื้อแล้วอืม
มีแต่ซื้อป่ะ
เอาซะเอาเอาให้แล้วรถบ่บุญ
มาฉัน อ่า
อืม
ไม่ยากไม่ยากนี่มีข้าวให้พร้อมนี่
อืม
อืมเอาเอา
เอา นี่
บอกแล้วเจ้าจะหิ้วไปได้บ่ผู้เดียวนะ
ไป
<laughs> หาไม่คานมาหาบเอา
เอา
อืม เอาขอบใจละลายเด้อ
โดยสู้ๆเด้อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อไปดี
โดย
โดย
มางาม
โดย
โดย
หาเงินหาคำหาตลอดปลอดภัยเด้อ
โดยสาธุเนาะ
โอ้เก่งพี่น้องเนาะ
อืม
โดย
ไปไปจะเฮ็ดเวียกงานต่อบัดนี้เนาะ
เอาใช้ใช้อย่าพาออกมานี่ก่อนเว้นตาคอยได้น้ำเจ้านะ
โดย
บ่ได้แฟนเฮาเลย
<laughs>
บ่เจ้าลองใส่เบิ่งอยู่ฮะเอาลองใส่เบิ่ง
เออ
เอามองกล้องอยู่ฮะ คือว่าบ่บุญ
ปาโต้บ้านเฮาก็ฟ้าแฝด
เอาคนจีนได้นี่
<laughs> คนจีนเนาะ
คนจีนมาขุดมัน
<laughs>
เนาะ โอ
โอ้ยเนาะ
เออเอาขอบใจ
้
โดยโดย
โดย
ละลาย
โดยโดย
โดยเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งรถไปก่อนรถไปก่อน
เอาไป อะไร
เอาเจ้าเอากินเต็มผู้เดียวเลยเจ้าบาทนี่
เปิดบ่มาเนาะ
คุณว่า
เออ
อ่าได้แล้วเอา
เอาอยู่ดีไม่แห้งเนาะบ่าว
โดย
อืม
ไปบาทนี้เนาะสู่งานสู่การต่อ
โอ้ พี่น้องเนาะเพิ่นก็พักคมบัดนี้
อ่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
แม่นเฮาก็จัดให้เพิ่นสองชุดพี่น้องเนาะอ่านี่แหละ
เนาะ อืม
อ่าพอได้กินพี่น้องเนาะอ่าคน
อืม
สู้ชีวิต
โดย
อ่า หาเช้ากินค่ำถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่มีแนวเฮ็ด
แม่น
เนาะ
อ่ะคือเราฮู้กันเนาะถ้ามีอาชีพตัวนี้เพิ่มมาพี่น้องเราก็ถือว่า อ่าพออยู่พอกิน
แม่น
พี่น้องเอ้ยนะก็ ถือว่า อ่าสุดๆอยู่เนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่น
โดย
เนาะ ไปบาดนี้เดินทางได้บาดนี้เนาะ
ฮ่าไปเฮาเดินทางแล้วมันฮ้อนนะบาดนี่
อืม
เนาะ
เดินทางต่อ
ฮ่าตัว เฮ้อ เรียบร้อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ปวดเด่น
บัตรสิไป
ช่างเป็นแท้นี่
เออ ต้องหาคนมาอยู่ช่วยไอ้เบา
โอ้ ย
ขอแห้งหน่อยจักสี่ห้าคน
ว่าสิบ่ได้ลงมากลงมาแล้ว
รถไปบ่ได้
มาอยู่มามาอยู่ให้หน่อยนึงแน่
รถแบตเบิดมาอยู่ช่วยให้แน่
รถสตาร์ทบ่ได้
บ่ได้ลงค่อยนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบาทนี่ขอเฮือขอแห้งเพิ่นก่อนเอาเครื่องให้เพิ่มนะรถติดบ่ได้
อืม
โอ้ยเนาะนี่ได้นี่
พายุค่อยลงไปพุ่นอยู่
แม่ยังใครอยู่มันเป็นข้อยอยู่ ฮะ มันเบิดไฟ
เบิดไฟเบิดไฟ
เบิดไฟ
มา มาอยู่ให้แน่หน่อยนึง
เบิดไฟแล้ว
แบตอ่อนแบตอ่อน
โอ้ยเนาะ
เพราะว่าโอ้ใช่มาก็นักเติบเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถบ่เสียงขับเมื่อนี่ก็ต้องเปลี่ยนอีกถือว่า
เลย
โอ้เดือนนี้เนี่ยเดือนใช้จ่ายน้ำรถหลาย บอกได้เลย
เพราะว่ารถเขาใช้งานคือมือมัน
รถมาใช้งานซุมื้อ
อ่าต้องเน้นเยอะพี่น้องเนาะ
โดย
แบต โอ้ของแบตเรายังดีกว่าของเจ้าอีก โอ้แตกตั้ม
อืม
เนาะ
เอามารบกวนอีกรอบนึงว่ารถสตาร์ทบ่ได้ เดี๋ยวจะยู่ลงไปนี่เด้อ
อ่าอยู่ลงค่อยนะพอมันติดบาทเดียวเนาะ
โดย อ่ะเนาะ
อ่า อ่า อ่ะ อยู่
เอาเต็ม
อยู่ลงค่อยนะจังเล็กจังหน่อย
ได้ไปเด้ออยู่เด้อ
ไป โอ้ยเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวมัน
ฮึบ ฮึบ ใส่ <laughs> คือบ่ติดเถื่อ ใส่ <laughs> โอ้ยบ่ติดนี่
บ่ติดมันลงทุนเลย
ได้อีบ่
ได้ได้
ไห คือไหลเลย <laughs> โอ้ย เห็นไหมพี่น้องไอ้บาทนี่ เรียบร้อย ขอบใจเด้อ โดยขอบใจละลาย อ้ายเนาะแบตเบิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยจังไรคลิปนี้กะ ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับชมเนาะ อ่าพอดีรถแบตเบิดเนาะเนาะ ฮ่าโตไปพี่น้องเอ้ย ไปเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีเนาะ